ครับผม เอาเอานอน
ขออนุญาตครับนายครับ สวยครับ
ครับ บ้านได้ เอาใครครับ ใช่เมียคนที่เห็นหรือเปล่า นะ มามาบ้านออกมา นิดนึงนิดนึงนะไม่เป็นไรไม่ต้องอายไม่เป็นไรยังไงก็ได้ทำตัวง่ายๆ มา มาถูกร้องมา มาถูกแล้วเข้ามา อ่าขอพูดอะไรหน่อย ไอ้นี่เป็นโครงการขอบคุณตำรวจนะที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ทางกองบังคับการตำรวจภูธรปทุมธานีกตตรผู้กำกับนะครับ นะก็จะมาขอบคุณ นะสามีเราเนี่ยนะ ที่ไปทำงานที่ผ่านมานะ ก็ไปช่วยตั้งด่านบ้างช่วยอะไรบ้างนะแจกข้าวแจกข้าวก็ขอบคุณอย่างจริงใจ นะครับท่านผบ.ฝากขอบคุณแล้วก็ขอให้ทราบนะครับว่าผู้บัญชาการเนี่ยห่วงใยนะครับแล้วก็พร้อมที่จะให้ความดูแลพวกเรานะอย่างเต็มที่ขอให้ตั้งใจทำงานนะครับ นะดูแลครอบครัวนะ เอาลูกกี่คน ไม่มีลูก เอาแล้วที่เห็นสองคนเมื่อวานนี้ของใครอะ ไม่ใช่นะ ปีเลย แล้วหมอเขาว่าไงครับ
แล้วเองหลบไปเลยครับ
อ่า แล้วเรามีโอกาสจะรักษาหายไม่ต้องไปฟอก ฟอกอยู่เดือนนึงไปฟอกครั้ง นะฟอกทุกวันเลยเหรอ อ่ะในบ้านนั่งก็ได้นะนั่งก็ได้นั่งก็ได้ นะ อ้าวหมอมา
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อืม ก็จะบอกว่าอย่างนี้ครับท่านผบตรท่านพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา แล้วก็ท่าน นายกสมาคมแม่บ้านตำรวจผู้จัดการ ภาคหนึ่ง ทางกองบังคับการตำรวจภูธรปทุมธานี ท่านกตตรมาแล้วก็ สมาคมแม่บ้านตำรวจปทุมธานีเอง ท่านผู้กำกับโรงพักนะก็มีความห่วงใย พอทราบข่าวว่าพวกเรานะครับมีป่วยนะไม่สามารถทำงานได้ นะต้องรักษาร่างกายอยู่ก็เป็นห่วงเป็นใยก็มาเยี่ยม แล้วก็มาขอบคุณที่ผ่านมาหน้าการทำงานต่างๆนะครับ ก็ถือที่มามอบ นะส่วนหนึ่งนะครับ เอ้าใครรับแทนล่ะเมียนะ เอ้าเมียรับไว้นะครับ แล้วก็อันนี้มา เอาตังค์มา เอาไว้ใช้ นะเอาไว้ใช้ ทำใจเล็กๆน้อยๆเอาไว้ใช้ นะครับมามอบ ที่ปตรเชิญนะพี่เชิญนะ
คุณนายคุณนายมอบก่อน
ได้ มาช่วยกันสามคนเลยครับ อืม
นายครับ
ครับ อืมนะดูได้ดูได้
รับต่อเลยคุณเมียรับไปเลยรับของออกไปเลยยกยกเออแล้วแล้วนายกตรพี่กตรเข้ามาเลยพี่
อ่า พี่ก็ไปพี่ก็ไป
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
สามคนก็ไปเลยครับ พี่นะครับ ก็ไปร่วมกัน
ครับ พี่ยืนตรงนั้นเลยสวยครับพี่ครับ
อ่า
ครับขออนุญาตนะครับ
มอบไปเป็นเรื่องเป็นราวนะ
ครับหนึ่งสอง
อืม
ครับ